สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่านะครับผมแซมพามาดูรถเตรียมที่จะส่งมอบในวันพรุ่งนี้ หนึ่ง คันนะครับสำหรับเจ้าคันนี้เป็น โตโยต้า รีโว่ Double Cab สองจุดแปด High โฟร์ Wheel Gear Auto นะสำหรับคันนี้นะ รถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ นี่ สวยมากๆนะครับ เท้าความก่อนนะครับ คุณลูกค้าคนนี้นะครับ ท่านนี้จากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ให้แซมหารถ โฟร์ Wheel Auto ให้หน่อยติดตามแซมมานานมากๆนะครับ ต้องมีอย่างต่ำๆต้องมี หนึ่ง ปีนะครับ พอเห็นคันนี้ปุ๊บ จองออนไลน์มาเลยนะครับผมเจอกันอีกทีก็คือรับรถเลยนะครับผมบอกก่อนนะครับ คันนี้ยังไม่ได้ขัดเคลือบสีนะครับผมแซมรีบมาถ่ายคลิปวิดีโอก่อนเลยนะครับผมกลัวจะไม่ทันนะนี่จากจังหวัดสุราษฎร์ธานีเลยนะ สวยจริงครับคันนี้นะ นี่นี่นะ สวยมากนะครับผม ขอบพระคุณจริงๆนะครับผมที่มั่นใจและเชื่อใจแซมมาโดยตลอดนะครับผมน่ารักมากนะครับผมมาดูก่อนเดี๋ยวขัดสีอะไรจะปิ๊งกว่านี้แน่นอนนะครับ เช็คให้เหมือนเดิมครับไฟเฟยต่างๆ เดี๋ยวห้องเครื่องรับรองว่าเงาตาแตกไม่ต้องห่วงนะครับผม อันนี้คือยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้สปานะนี่ก็จะดูเลอะๆนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวจัดการให้นะนี่สวยกริบอ่ะนะนะนะครับ เนียนๆเลยนะครับ ปิดก่อนอืมนี่นะ คันนี้คือเป็นตัวท็อปที่สุดของรุ่นแล้วนะครับผม สองจุดแปด High โฟร์ Wheel Auto นี่ดู นี่นี่ครับ เลขไมล์กิโลเมตรคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะ นี่ จอเป็นระบบสัมผัสมาพร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา แอร์อัตโนมัติ ระบบ โฟร์ Wheel นี่ นี่ ครบครบนะครับ กุญแจก็ครบด้วยเช่นกันนะ กุญแจรีโมทสองชุดนะ เนี่ยกล้องเราสามารถที่จะเปิดได้นะ กด นี่เห็นไหมเนี่ยกล้องหน้ากล้องรอบคัน เนี่ยกล้องซ้ายกล้องขวา โอ้เจ๋งมากนะครับ เบาะหนังดูปีกเปิด เนี่ยยังไม่ซุดนะ สวยงามนะครับผม พร้อมหล่อแล้ว พร้อมหล่อแล้วนะดูคัสซีดำเมี่ยมเลยนะครับ <coughs> นี่ สี่คูณสี่ Super Flex Suspension นะ ส่วน Carry Boy ตรงนี้เดี๋ยวดำเนินการในเรื่องของขยงขยะให้เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวจัดการให้นะนะครับผมไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะครับ มาอึ๊บตอนนี้รถ โฟร์ wheel เท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับสำหรับที่นี่นะแซมก็ได้มาคันนี้หนึ่งคันนะครับผมนี่นะรับรองพรุ่งนี้ขับรถกลับบ้านหล่อๆแน่นอนนะครับกับสุราษฎร์ธานีลงใต้เลยหล่อๆแน่นอนนะครับผมโอเคใครอยากได้รถสวยๆก็บอกแซมมาโทรมาหาแซมได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ